สวัสดีค่ะ พบกับคลิปที่แปดแล้วนะคะ สำหรับแนวทางตัวเลขโชคลาภในงวดวันที่ สิบหก ตุลาคมที่จะถึงนี้ค่ะ ความฝันเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ทุกฝันที่แอดนำมาเล่ามาจากสื่อโซเชียลต่างๆที่แชร์กันเอาไว้ค่ะ ขอบคุณเจ้าของความฝันทุกๆท่านเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ สำหรับฝันแรกในคลิปนี้เป็นผู้ชายฝันค่ะ ฝันว่าไปงานทำบุญขึ้นบ้านใหม่ของญาติ บ้านสวยงามและใหญ่โตมาก คนมาร่วมงานพอสมควร ในงานมีอาหารเลี้ยงมากมาย ได้กินลาบเนื้อ ก้อยเนื้อ กินอาหารหลายอย่างจนอิ่มแปร่ บ้านเลขที่ที่มองเห็นในฝันก็คือบ้านเลขที่ สามสี่ห้า หมู่สิบหก ค่ะ ฝันที่สอง ผู้หญิงฝัน ฝันว่าขี่รถ ฝันติดกันสองคืน คืนแรกฝันว่าจะไปธุระ แล้วมีคนขับรถไปส่ง คืนที่สอง ฝันว่ายายตกรถคันนี้ ทะเบียนรถที่ฝันถึง สามเก้าเจ็ดเก้า ค่ะ ฝันที่สาม ผู้หญิงฝันนะคะ ฝันว่านั่งนับไข่ใส่ตะกร้า เยอะมาก แต่ก็มีบางฟองฟักเป็นตัวออกมา ตัวสีเหลืองๆสวยงาม ไม่แน่ใจว่างวดนี้จะมีเลขศูนย์หรือเปล่า เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็ฝันว่าขี่รถลงน้ำ ทะเบียนรถคือ สองแปดศูนย์ ค่ะ ฝันที่สี่ อาจารย์แมวร่างทรงปู่ขาวแปดศอก ท่านฝันว่าผู้หญิงใส่ชุดขาวมาเขียนเลขให้สองคืนติดเลยค่ะ แต่ว่าเขียนเลขให้แค่ตัวเดียวก็คือเลขแปดนะคะ แล้วก็วงกลมเลขแปดเอาไว้ตัวสีแดงๆ เพราะแมวมั่นใจว่ายังไงงวดนี้ต้องมีแปดแน่ๆ คุณผู้ชมลองตีเพิ่มดูนะคะ เช่นอาจจะเป็น แปดศูนย์ หรือ แปดหนึ่ง ใครได้ตัวไหนมาก็ลองเอามาใส่ดูค่ะ ฝันที่ห้า ผู้หญิงเล่าฝันนะคะ เล่าว่าลูกชายมาเล่าให้ฟังว่าฝันถึงรถ ฝันว่าทะเบียนรถหายไปครึ่งแผ่น ทะเบียนเต็มก็คือ สี่หนึ่งหนึ่งแปด เลขที่หายไปคือ แปดหนึ่ง เหลือเอาไว้แค่ สี่หนึ่ง แค่นั้น อายุลูกคือ ยี่สิบสาม ปีค่ะ ฝันที่หก ผู้ชายฝัน ขอเรียกว่าคุณตานะคะ คุณตาท่านไปนอนที่โรงพยาบาล แล้วฝันว่ามีผู้ชายตัวใหญ่ๆ สูงดำมาหา แต่ไม่ได้พูดอะไร แค่มายืนดูเฉยๆ ตาบอกว่าฝันสามคืนติดเลย คิดว่าคงเป็นเจ้าที่เจ้าทางแน่ๆ พอคุณตากลับมาบ้าน ก็ยังตามมาเข้าฝันอีกค่ะ มาต่อว่าคุณตาว่าจะกลับแล้วทำไมไม่มาบอกมาลากัน คุณตาผู้ฝันก็เลยบอกว่าไม่รู้ว่าจะต้องบอก แล้วก็เลยถามกลับไปว่าท่านมีธุระอะไรหรือเปล่า ท่านบอกว่าจะมาให้โชค แล้วก็บอกเลข หนึ่งแปดสอง กับ สามแปด ค่ะ ฝันที่เจ็ดผู้หญิงฝัน ฝันแรกนะคะ ฝันว่าเพื่อนที่ขับรถไม่เป็นมาขับรถให้ ปรากฏว่าขับไปแล้วรถพลิกตะแคง แต่ยังไม่ถึงกับคว่ำนะคะ ทะเบียนรถคันนั้นคือ หกแปดสามสอง ฝันที่สองค่ะ ฝันว่ามีคนเขียนเลขให้ในอากาศ เป็นเลขถึงเจ็ดตัวเลยค่ะ ศูนย์สี่เจ็ด หกเก้าหกศูนย์ ผู้ฝันบอกว่า ทำไมมีเลขถึงเจ็ดตัว แล้วจะซื้อยังไง เสียงก็ตอบมาว่าไม่เป็นไร ก็ตัดเอาสิ แล้วก็ย้ำอีกว่าอย่าลืมนะ ตัดเอาก็ได้ เก้าหกศูนย์ ฝันที่แปด ผู้หญิงฝัน ฝันว่ากำลังจะไปงานบุญอะไรสักอย่าง ตอนที่กำลังเดินออกจากบ้านเพื่อจะไปงาน ก็ไปเจอคนแก่กลางทางค่ะ เป็นผู้ชายแก่ผอมๆ กำลังอุ้มเด็กผู้ชายมาด้วย คนแก่ก็เรียกผู้ฝันให้เข้าไปหา บอกว่าช่วยเอาเด็กไปเลี้ยงที อยู่กับแกก็ไม่มีอะไรจะให้กิน ผู้ฝันเห็นแล้วก็สงสารเด็กก็ยื่นมือไปอุ้มมา ตอนอุ้มมาผู้ฝันเห็นเลขห้าศูนย์ที่แขนเด็กเหมือนมีคนเขียนเอาไว้ ผู้ฝันรู้สึกสงสารเด็กจับใจก็เลยเอามือไปลูบหัวเด็ก เห็นเลขสีชมพูขึ้นที่หน้าผากเด็กเป็นเลขห้าศูนย์เช่นกันค่ะ ฝันที่เก้านะคะ คุณป้าท่านหนึ่ง ฝันว่าขับรถไปเที่ยวกับครอบครัว ขับผ่านวัดก็เลยแวะเข้าไปเห็นเหมือนเขากำลังมีการจัดงาน ก็เดินเข้าไปในศาลาค่ะ เห็นคนยืนต่อแถวกันยาวเหยียด ดูไปดูมาเดินไปดูรอบศาลาถึงได้รู้ว่าเขามาให้พระดูดวงกัน ผู้ฝันมองเห็นแบงค์ยี่สิบในบาทหลายใบ เลยคิดว่าน่าจะเป็นค่าดูดวง ญาติที่มาด้วยกันได้คิวดูก่อน และได้ถามกับพระว่า งวดนี้เลขอะไรดี พระท่านก็เขียนเลขให้ค่ะ ในฝันเขียนเลขหนึ่งแปดเจ็ด แต่ว่าวงกลมเลขสิบแปดเอาไว้นะคะ ผู้ฝันเตรียมแบงค์ห้าสิบเอาไว้ กะว่าจะทำบุญและเป็นค่าดูดวง แล้วก็ยื่นให้แฟนไปหนึ่งร้อยบาท พอถึงคิวผู้ฝันดูดวง ลูกศิษย์วัดบอกว่าค่าดูดวงคนละหนึ่งร้อย ผู้ฝันก็เลยบอกให้แฟนดูก่อน พระดูดวงให้ แล้วบอกกับแฟนว่า ชอบเลขใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยววันพุธนี้จะให้รวย แล้วท่านก็ยกนิ้วบอกเลขค่ะ บอกให้ไปซื้อเอา ชูนิ้วขึ้นมาคือเลขสองหนึ่ง ฝันนี้ผู้ฝันตีเลขได้ก็คือหนึ่งห้าศูนย์ สองหนึ่ง แล้วก็หนึ่งแปดเจ็ดค่ะ ฝันที่สิบนะคะ เป็นความฝันของพระ หลวงปู่ฝันว่าฉันข้าวเสร็จแล้ว ท่านถือเสื่อถือหมอน พร้อมหนังสือสวดมนต์ เดินเข้าไปในป่า เป็นป่าช้าค่ะ ไปหาที่สงบเพื่อสวดมนต์ ตอนที่กำลังสวดมนต์อยู่ เผลองีบหลับไป แต่ก็ต้องสะดุ้งตื่น เพราะว่ามีกลิ่นเหม็นโชยมา พอตื่นก็มองเห็นผีนั่งอยู่ปลายเท้า แล้วก็ปลุกท่านรัวๆเลยบอกว่าให้ลุกลุกลุก พอท่านลุกขึ้นได้ก็มองรอบตัว ตอนนั้นจากกลางวันกลายเป็นกลางคืนไปแล้ว ท่านรู้สึกกลัวก็เลยหยิบหนังสือสวดมนต์ขึ้นมาเพื่อจะสวดมนต์ ผีตัวนั้นก็ลุกขึ้นแล้วก็เดินหายเข้าไปในป่า พอผีไปแล้วทุกอย่างกลับมาสว่างเป็นกลางวันเหมือนปกติ หลวงปู่มองเห็นเลขตรงที่ผีนั่ง เป็นเลขหกเก้าเจ็ดค่ะ หลวงปู่ท่านนี้ฝันเห็นผีแล้วมักจะได้เลขแล้วก็ส่วนใหญ่เป็นเลขบนค่ะ ความฝันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ เป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชค ตัวเลขอาจจะเยอะ เพื่อนๆลองเอาไปเปรียบเทียบกับเลขที่ชอบ หรือว่าเลขฝันของตัวเองดูนะคะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีมีตังใช้ค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ